เราทุกคนล้วนต้องการอิสรภาพ อิสรภาพในการเลือกใช้ชีวิตในแบบของตัวเราเอง แต่เราก็มักจะหลงลืม เราก็ยังคงใช้ชีวิตโดยอาศัยข้อจำกัดเดิมๆที่เราเคยคิดเคยเชื่อมาตั้งแต่ในวัยเด็ก จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ เราเชื่อว่าตัวเองมีข้อจำกัดต่างๆมากมายที่ทำให้เราไม่ได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการและเราก็ใช้ข้อจำกัดเหล่านั้นทำให้ตัวเองไร้อิสรภาพด้วยตัวของเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าเราให้อิสระกับตัวเองในการเลือกใช้ชีวิต เราก็จะให้อิสระกับผู้คนรอบข้างครอบครัวของเราให้พวกเขาได้เลือกใช้ชีวิตที่มีความหมายในแบบของพวกเขาเองด้วยเช่นกัน การที่บุคคลคนหนึ่งบังคับขู่เข็นหรือตัดสินคนอื่นให้คนอื่นทำตามที่ตนเองต้องการ นั่นแสดงว่าโลกภายในของเขามีข้อจำกัดบางอย่างที่ไม่กล้าที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง จึงแสดงออกมาด้วยการจัดการกับสิ่งแวดล้อมข้างนอก จัดการกับผู้คนข้างนอก แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราสัมผัสได้ถึงอิสรภาพภายในจิตใจของเรา เราจะกล้าเลือกที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของตัวเองได้ และเมื่อนั้นเราก็จะอนุญาตให้ผู้คนรอบข้างครอบครัวของเรา คนรักของเรา เพื่อนของเรา เพื่อนร่วมงานของเรา และบุคคลอื่นๆรอบๆตัวของเราได้มีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมายในแบบของพวกเขาเองด้วย ทุกคนต่างก็ได้รับประโยชน์จากการที่เราให้อิสรภาพกับโลกภายในของตัวเราเองทั้งสิ้นค่ะ